สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญรักษ์ ดาวเรืองค่ะ เลขที่ 31 วันนี้ดิฉันจะมา present งานเรื่องธรณีพิบัติภัยค่ะ ภูเขาไฟระเบิด มีภูเขาไฟอยู่หนาแน่นในบริเวณรอยต่อของแผ่นธรณี ที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีรูปแบบต่างๆ โดยส่วนใหญ่จะพบบริเวณแผ่นธรณีเคลื่อนที่เข้าหากัน เนื่องจากการมุดตัวของแผ่นธรณีทำให้เกิดการหลอมของแผ่นธรณีและกลายมาเป็นแมกมา และเคลื่อนที่ขึ้นสู่ผิวโลก เกิดเป็นภูเขาไฟ นอกจากนี้แนวของตำแหน่งของภูเขาไฟมีพลังที่ยังมีการปะทุอยู่บ่อยครั้งนั้น กระจายตัวต่อเนื่องบริเวณของทวีปมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งมีลักษณะคล้ายวงแหวนจึงเรียกว่า วงแหวนไฟ และนี่คือแผนที่แสดงตำแหน่งของภูเขาไฟที่พบ ณ บริเวณต่างๆ บนโลก ภูเขาไฟระเบิดนะคะ เกิดการภูเขาไฟระเบิดส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กับแนวรอยต่อของแผ่นธรณี แต่มีบางกรณีที่พบภูเขาไฟอยู่ภายในแผ่นธรณี ซึ่งเป็นบริเวณที่แมกมาปะทุขึ้นมายังผิวโลก จุดที่แมกมาเคลื่อนที่ขึ้นมาบนผิวโลกเรียกว่าจุดร้อน เช่น บริเวณหมู่เกาะฮาวาย บริเวณอุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตน ภูเขาไฟระเบิดนะคะ ในแต่ละครั้งที่เกิดการปะทุของภูเขาไฟ จะส่งผลโดยตรงต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม ลาวาที่ไหลจะทำให้เกิดการลุกไหม้ทั่วบริเวณ ถ้าภูเขาไฟร้อนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง จะทำให้พื้นที่ถูกปกคลุมด้วยชั้นเถ้าภูเขาไฟหนาจนเกิดอันตรายแก่สิ่งมีชีวิต ส่วนกลุ่มแก๊สที่ปะทุออกมาเช่น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ จะทำอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของสิ่งมีชีวิต หากแก๊สเหล่านี้ทำปฏิกิริยากับไอน้ำในอากาศและกลายมาเป็นฝนกรดค่ะ
การเตรียมพร้อมก่อนเกิดภูเขาไฟระเบิด 1. ศึกษาระบบการเตือนภัยและเส้นทางอพยพของท้องถิ่นอยู่เสมอ 2. ร่วมกันวางแผนการอพยพและจุดนัดพบของตนเองและครอบครัว 3. เตรียมอุปกรณ์ยังชีพ เช่น ยา อาหาร น้ำ 4. ศึกษาการปฐมพยาบาลเบื้องต้น 5. ติดตามข่าวสารอยู่เสมอ ต่อไปนะคะ การปฏิบัติตนขณะเกิดภูเขาไฟระเบิด 1. พยายามควบคุมสติ อย่าตื่นตระหนก 2. หากไม่ต้องอพยพให้อยู่ในอาคารที่ปิดมิดชิด ใส่เสื้อผ้าและอุปกรณ์ป้องกันฝุ่น 3. หากอยู่ในที่โล่งให้หลบเข้าอาคารหรือที่กำบังที่มิดชิดให้เร็วที่สุด 4. หลีกเลี่ยงอันตรายที่เกิดจากลาวาโดยไม่ได้อยู่บริเวณที่ต่ำหรือแอ่ง 5. หลีกเลี่ยงอันตรายจากแก๊สโดยให้อพยพอยู่บริเวณเหนือลม 6. หลีกเลี่ยงอันตรายจากโคลนถล่มโดยไม่อยู่บริเวณปลายน้ำหรือช่องหุบเขา ต่อไปนะคะ การปฏิบัติตนหลังเกิดภูเขาไฟระเบิด 1. ตรวจสอบตนเองและคนรอบข้างว่าบาดเจ็บหรือไม่ และปฐมพยาบาลเบื้องต้น 2. ใส่รองเท้าหุ้มส้นเสมอเพื่อป้องกันเศษแก้ว หรือสิ่งหัก ที่อาจทำให้บาดเจ็บ 3. เปิดวิทยุฟังคำแนะนำฉุกเฉิน งดใช้มือถือหากไม่จำเป็น 4. อย่าแพร่ข่าวลือ 5. หากมีการอพยพจะกลับเข้าไปยังพื้นที่เสี่ยงได้เมื่อมีประกาศจากศูนย์เตือนภัย